คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดธนูว่าวนะครับพี่น้องเพราะว่าลมหนาวมาแล้วลูกหลานก็บอกว่าเฮ็ดธนูว่าวให้แน่คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับขั้นตอนการเฮ็ดธนูว่าวนะครับเฮาสิได้ริบบิ้นมานะครับเป็นริบบิ้นมัดของจากร้านขายของทั่วไปนะครับเลือกเอาแผ่นที่มันตรงๆนะพี่น้องเนาะเปิ้นมันสีใหญ่นะครับอันนี้เขาเอิ้นเปิ้นนะครับสีเขียวๆนี่เขาเอิ้นเปิ้นธนูนะครับเปิ้นมันสีใหญ่เฮาก็สิเอากรรไกรครับมาตัดออกนะผมสิใส่ความหนาอยู่ประมาณแปดมิลเก้ามิลสิบมิลนะครับประมาณนี้นะครับพี่น้องเนาะอ่าพอได้สัดส่วนเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อพอได้สัดส่วนเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็สิไปสู่กระบวนการต่อไปครับขั้นตอนต่อไปนะครับพี่น้องเนาะเป็นการแต่งหัวธนูนะครับสูตรของผมนี่ก็สิเป็นสูตรเอาไฟแช็กนะครับมาล่นที่หัวของพลาสติกนะครับหรือว่าหัวของเปิ้นธนูของเฮานะครับเพื่อที่เฮาจะทำการลอยเชือกนะครับเขาเอิ้นว่าเข้าธนูนะครับผู้ใดที่ขึ้นเข้าธนูบ่เป็นนะครับเฮ็ดตามผมได้เลยนะครับหลังจากนั้นครับเฮาก็เอาเข็มเผาไฟนะครับเจาะหูนะครับเข็มดวงละบาทได้อพี่น้องเด้อเอาหูซ้ำเข็มดวงละบาทพอดีครับได้เรียบร้อยแล้วครับเฮาก็สิไปฝันเชือกนะครับเชือกไนลอนนี่สิใส่เป็นล่างหกนะครับพี่น้องเนาะเชือกไนลอนเส้นหนึ่งนี่มันสิฟันกันอยู่สามเส้นนะพี่น้องเด้อให้พี่น้องจีกออกนะครับคายมันออกมานะครับหรือว่ามุยเชือกนะครับภาษาอีสานเอิ้นมุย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 ออกมานะครับเส้นหนึ่งมันจะได้อยู่สามเส้นนะครับส่วนหูสนูของเฮาหรือว่าเข้าสนูของเฮานี่ครับเฮาสิเอาเป็นขางละสี่เส้นน้อยนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเชือกเส้นหนึ่งมันสิฟันออกได้สามเส้นนะกลายเป็นสี่เส้นน้อยแล้วเฮาก็ไฟแช็กครับจุดหัวมันนะครับแหลมๆเพื่อที่จะเฮาจะยัดเข้าหูที่เฮาได้เอาเข็มจ่อไว้นะครับพี่น้องหลังจากนั้นก็มัดนะครับมัดตายนะครับผมสิมัดสองทบนะครับพี่น้องเนาะหรือผู้ใดมักสามทบสี่ทบมักแน่นๆก็มัดแน่นๆได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้นะครับเฮ็ดตามผมได้เลยนะครับเฮ็ดตามขั้นตอนนี้เลยนะครับผู้ใดที่เฮ็ดสนูวาวบ่ทันได้เป็นผู้ใดเฮ็ดบ่ทันได้ดังนะครับเดี๋ยวเฮามาลุ้นกันนะครับพี่น้องว่าสนูสูตรที่ผมใส่เฮ็ดอยู่เนี่ยว่ามันสิดังบ่นะครับพี่น้องเนาะอ่าดึงแน่นๆเลยนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิเฮ็ดเป็นสนูสามอันนะครับใส่เดียวกันขนาดเดียวกันนะครับสามอันเป็นสนูใส่สำหรับติดวาวนะครับประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนนะพี่น้องเด้อหรือว่าสิใส่แกงลิ้นก็ได้นะพอแต่เฮามัดเข้าวาวได้เรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็สิไปสู่ขั้นตอนต่อไปนะครับก็สิเป็นการเหลาคันสนูวาวนะครับคันสนูวาวนี่ผมก็สิใส่เป็นกกของไม้ไผ่นะครับคือกกแต่ไต้มันนะครับพี่น้องอ่ามันหนาๆนะครับเอาหนาๆเด้อเป็นไม้ไผ่สีสุกนะครับเอาหนาๆเลยเพราะว่าต้องการคันที่มันแข็งๆนะครับมื้อนี้สิเฮ็ดสามอันพี่น้องสำหรับคันสนูแล้วผมก็สิเฮ็ดแข็งๆไว้ก่อนนะครับพี่น้องเนาะพอจะได้ที่แล้วนะครับสิเอาไปลนไฟนะครับพี่น้องเนาะอ่าลนไฟเพื่อความแข็งแกร่งเพื่อบ่ให้มอดมันเจาะล่ะพี่น้องอ่าหลังจากที่เฮาลนไฟแล้วเนาะเฮาก็สินำมาดัดเด้อพี่น้องเด้อดัดให้มันตรงนะครับเพราะว่าไม้ไผ่มันสิมีความโค้งเฮาลนไฟเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิได้มาดัดให้มันตรงไหมนะครับพี่น้องตามภาพเลยเด้อพี่น้องเด้อหรือผู้ใดมักโค้งๆก็เอาแบบโค้งๆได้ครับพี่น้องเนาะหลังจากนั้นนะครับเฮาก็สิขึ้นเข้าสนูนะครับหลังจากที่เฮาขึ้นเข้าสนูเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมาหาสัดส่วนของคันธนูนะครับว่ามันหนักไปทางไหนนะครับคือทวงให้มันได้กลางที่สุดนะครับแล้วก็มัดแน่นๆนะครับแล้วเฮาก็สิได้ไปลองเบิ่งนะครับว่าธนูเฮ็ดใหม่ของเฮาเนี่ยบ่ทันได้แต่งเนี่ยเสียงสิเป็นจังไดเสร็จแล้วมาชมกันเลยครับว่าเสียงสิเป็นจังไดหลังจากที่เฮาได้เฮ็ดทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมาชมกันครับพี่น้องเนาะว่าเสียงสิออกมาเป็นแบบใดธนูใหม่ครับบ่ทันได้แต่งเสียงลองมาฟังเบิ่งครับเสียงออกมาเป็นแบบใด สำหรับสนูขั้นแรกก็ผ่านไปนะครับพี่น้องเสียงก็โอเคนะครับเพราะว่าเป็นธนูบ่ทันได้แต่งเสียงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเบิ่งทั้งสามอันนะครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับพี่น้อง เสียงของสนูทั้งสามอันก็สิแตกต่างกันไปนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นสนูที่บ่ทันได้แต่งเสียงหลังจากที่เฮาแกงเบิ่งแล้วนะครับพี่น้องเฮาก็สิได้มาสู่ขั้นตอนการแต่งเสียงนะครับของผมก็จะได้เป็นแก้วนะครับเป็นขวดแตกนะพี่น้องเนาะขูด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 ใบเพื่อให้มันบางนะครับลองมาฟังเบิ่งครับว่าเสียงสิออกมาเป็นแบบใด เสียงออกมาแบบนี้ผมก็บ่ทันได้พอใจนะครับขูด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 อีกนะครับเพื่อจะเอาความบางนะครับหลังจากนั้นนะครับมีขี้สูตรก็ติดขี้สูตรได้เด้อพี่น้องเด้อแต่สูตรของผมเนี่ยผมสิบ่ได้ใส่หัวครับเพราะว่าผมได้เอาไฟแช็กลนพลาสติกทำเป็นหัวสนูเรียบร้อยตั้งแต่ขั้นตอนแรกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับสนูที่ผมแกงอยู่นี่ก็จะเป็นใบยาวนะครับมันอยากต้องการหัวอยู่หน่อยหนึ่งครับเพราะว่าเสียงมันสิออกลบๆผมก็ได้ให้เด็กน้อยนะครับยางบักตอยนะครับอยู่น้ำค้อนกรีดนะครับอยู่หน้าบ้านผมครับหลังจากนั้นนะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเฮาก็สิมาฟังเสียงเบิ่งเนาะครับพี่น้องเนาะเสียงตัวนี้แต่งเสียงได้แล้วครับสามอันนี้ครับมาฟังครับ สนูว่าวแต่ละอันเสียงก็สิแตกต่างกันไปนะครับพี่น้องเนาะตามที่พี่น้องได้ฟังเสียงและพี่น้องเพราะว่าความแข็งของการธนูของคันธนูเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับความอ่อนของใบธนูของเปิ้นธนูอีกอย่างหนึ่งนะครับมีส่วนเบิดนะครับกับการเฮ็ดธนูว่าวนะครับพี่น้อง อ่ะสรุปนะครับพี่น้องเพราะว่าธนูว่าวสามอันของเฮานี่ก็เสียงดังบ่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบฟ้าวๆนะครับเฮ็ดแบบบ่ได้แต่งปานใดเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่เฮ็ดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับก็มอบให้ทันทีนะครับเพราะว่าอยากได้แฮงมาเกี่ยวตั้งแต่เช้าๆเนาะครับอู้ยเบิ่งเพิ่นแกงทีละพี่น้องเนาะโอ้ยม่วนคักยกโป้ทวนๆเลยบักเสียเหลียงๆอ่ะอยากบอก <laughs> สำหรับสนูว่าวตัวที่ผมถือมานี่ก็สิเป็นแต่งเสียงเรียบร้อยนะครับเสียงก็สิออกมาประมาณนี้แหละพี่น้องมาฟังเบิ่งครับ ครับพี่น้องผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอร้อยซิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเอร้อยซิ่งเฮ็ดคลิปต่อไปนะเด้อครับสำหรับผู้ใดมือใหม่ที่เฮ็ดธนูบ่ทันดังก็เอาสูตรนี้ไปเฮ็ดได้เด้อครับพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ